สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งก็จะมารีวิวสกินแคร์ประจำวันของแป้งนะคะที่ใช้นะคะ เราก็จะมาเริ่มจากกลุ่มของ Makeup Remover เลยดีกว่าละกันเนาะ Makeup Remover ตัวแรกที่แป้งใช้เลยตัวนี้นี่ L'Oreal นะคะ Make and uh, Makeup Remover Lip and Eye นะคะ ใช้ตัวนี้ที่บริเวณดวงตา ล้างอายไลเนอร์ แล้วก็ใช้กับปากล้างลิปสติกนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยตัวนี้เลย b i f e t a Cleansing สูตรน้ำของเขานะคะเอ่อตัวนี้สำหรับแป้งเนี่ย แป้งใช้รุ่นซีบัมนะคะ Cleansing Lotion เนาะ ใช้สำลีเช็ดนะคะ คุณภาพดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ใช้สำหรับในวันที่เร่งไม่เร่งรีบนะคะ ในวันที่เเรามีเวลาเยอะก็ค่อยๆเช็ดไปนะคะ แต่วันไหนที่ถ้าแป้งรีบเนี่ย แป้งก็จะใช้ บีเฟต้าเหมือนกัน บีเฟต้าตัวนี้นะ แต่ว่าเป็น cleansing liquid มันจะคล้ายๆกับ oil อะไม่เชิง oil แต่มันจะ เเขาเรียกอะไรล่ะ หนืดน้อยกว่า oil อะค่ะ เราก็เทลงไปนะเทลงไปที่ฝ่ามืออะเสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆนวด ค่อยๆนวด ออกหมดเลยนะ มันสามารถล้างอายไลเนอร์ได้ด้วยนะตัวเนี้ย แป้งถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นสูตรเอ่อมันเวลาโดนน้ำมันจะไม่เป็นน้ำนมเหมือน cleansing oil อื่นๆนะนะคะ มันจะล้างหายไปเลย หลังจากขั้นตอนนี้เสร็จก็จะเป็นการใช้โฟมล้างหน้าเนาะ โฟมล้างหน้าที่แป้งใช้ตอนสำหรับตอนกลางคืนก็จะเป็นตัวนี้ Kiss อ๋อเย็นนิดนึงอะตรงเนี้ย <laughs> ปิดไว้ Kiss อ่า Mineral Aqua นะคะเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่มีคุณค่าแร่ธาตุกว่า ยี่สิบเก้า ชนิดนะคะ จากโคลนของทะเลสาบเดซีเลยนะ เขาบอกมาอย่างนั้นนะ ช่วยทำความสะอาดผิวดูดซึม ดูดซับความมันและสิ่งสกปรกในรูขุมขนนะคะ อันนี้ใช้ดีเลยนะ บางวันถ้าใครอยากจะมาร์กทิ้งไว้สัก ห้า นาที สิบ นาที ในขณะที่หน้าแห้งนะคะ ใช้ทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วอ่ะ เราก็มาร์กตัวนี้ทิ้งไว้ ห้า นาที สิบ นาที หลังจากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่า จะรู้สึกว่าหน้า กระจ่างใสขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นตอนเช้า โฟมล้างหน้าที่แป้งใช้ก็จะเป็นตัวนี้ Perfect Whip Foam ของ Shiseido นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟองนุ่มๆ สบายๆ ค่อยๆตีไป ล้างแล้วก็รู้สึกหน้ากระจ่างใสขึ้นเหมือนกันนะคะ หลังจากขั้นตอนของการล้างหน้าเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มกันที่โทนเนอร์ โทนเนอร์ที่ใช้ตอนนี้ของแป้งมันหมดไปแล้วนะ เอ่อแต่แป้งก็ไม่ได้เก็บ <laughs> ตัวผลิตภัณฑ์มันไว้อะแป้งใช้ของ La Roche-Posay นะคะ โทนเนอร์ ใช้แล้วก็รู้สึกหน้า สะอาดขึ้นนะจากขั้นตอนของการล้างหน้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ผสมอะไรนะเขาเรียกพาราเบนเหรอ เอ่อจะ เป็นสูตรที่ สำหรับคนที่มีผิวบอบบางระคายเคืองง่ายอะนะคะ ใช้ตัวนั้นได้เลย La Roche-Posay ที่เป็นโทนเนอร์นะ ต่อจากโทนเนอร์เสร็จแล้วแป้งก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Estee Lauder Micro Essence นะคะ สำหรับตัวนี้ก็เป็น Treatment Lotion โลชั่นสูตรน้ำที่ใช้สำหรับเเขาเรียกอะไรอะขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวนะคะ เปิดรับ เอ่อ เอ่อสกินแคร์ตัวอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นน้ำตบมาแหละ เราก็หยดออกไป สองสาม หยดเสร็จแล้วเราก็ตบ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 ให้มันซึมทั่วใบหน้านะคะเอ่อหลังจากนั้นก็จะเป็น ในตัวของ เซรั่ม เซรั่มตัวแรกที่แป้งใช้ก็คือ Sulwhasoo First Care Activating Serum นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มตัวแรกก่อนที่จะลงเซรั่มตัวอื่นๆนะคะ หลังจากลงตัวนี้เสร็จแล้วแป้งก็จะมาใช้นี่ตัวนี้ของ Clarins เลย เห็นไหมเอ่ย Clarins Lip Affine เอ่อ Facial Lift Total Contouring Serum นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาเคลมว่าจะทำให้หน้าของเราเป็น V shape มากขึ้น ซึ่งการลงขั้นตอนผลิตภัณฑ์ของ Clarins นะคะ Clarins เขาก็จะมีวิธีของเขาอะนะ ก็คือการที่ บีบผลิตภัณฑ์ออกมา แล้วเราก็ warm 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 ผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของ Clarins เนี่ยเขาเคลมมาว่าต้อง warm ก่อน เพื่อให้อุณหภูมิเป็นมันมีอุณหภูมิกับความร้อนกับมือของเรานะ เสร็จแล้วเราก็กดกดกดลงไปที่ผิวหน้านะคะ กดกดกดลงไป เพื่อเออเออตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ย เขาบอกว่า จะทำให้ ความบวมของใบหน้าเราเนี่ยบวมน้อยลงนะคะ จะช่วยได้ในเรื่องของต่อมน้ำเหลืองอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เขาเคลมไว้อย่างนั้นนะ ต่อไปเซรั่มตัวนี้เสร็จแล้วก็จะตามด้วย เซรั่มตัวนี้ ของ Number Seven นี่เอง เป็น Protect and Perfect Advanced Serum นะคะ มันจะมีสองสูตรนะคะ ของ Number Seven ก็จะเป็นสูตรที่ระหว่างวัย จะย่างก้าวเข้า สามสิบ กับ กับอีกสูตรหนึ่งก็คือ สามสิบ ปลายๆหน่อยนะคะ ตัวนี้แป้งใช้ในสูตรของตัวแรกนะคะ ยังไม่ยังไม่ ชราเท่าไหร่ <laughs> อีกนิดนึง อีกสักสองสามปีอะ ถึงจะใช้ตัวนั้นได้นะ ตัวนี้ก็ดีนะ เนื้อผลิตภัณฑ์มันจะเหมือนกับ เป็นไหมไหมใยไหมยังไงไม่รู้อะ ทาตัวนี้ก็โอเคนะ เสร็จแล้วก็จากเซรั่มตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาใช้ eye cream กัน eye cream เนี่ย ตัวนี้แป้งใช้หมดไปแล้วอะเพิ่งหมดเลยนี่เห็นไหม ของ Clarins นะคะ Clarins ตัวนี้ก็คือ Extra Firming Eye นะคะ มันจะเขาเขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของสามเหลี่ยมรอบดวงตานะคะ ให้มันกระชับขึ้นนะคะ ใช้ดีนะ ใช้หมดไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ แป้ง ไปซื้อของ Estee Lauder ตัวอื่นอะนะ แล้วเขาให้ ให้ตัวนี้มาใช้ด้วยนะคะ เป็น Estee Lauder Resilient Lift Firming Scrubbing Eye Cream ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ เอ่อมันแต่เนื้อผลิตภัณฑ์อ่ะ มันจะต่างกันกับของ Clarins นะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมเลยเข้มข้น Clarins ก็จะหนืดหนืดหน่อยอะ คล้ายๆคล้ายๆเออผลิตภัณฑ์ที่มันมีคอลลาเจนที่มันจะหนืดหนืดหนืดอะ ลื่นๆอะของ Clarins อะก็โอเคนะ สัมผัสต่างกันแต่คุณภาพ ก็ได้ทั้งคู่นะคะ เอ่อต่อมาหลังจากที่แป้งใช้ตัวนั้นเสร็จนะ ในตอนเช้าเนี่ย แป้งก็จะใช้ครีม เป็น moisture นะคะของ Estee Lauder Revitalizing เหรอ Revitalizing <laughs> ถูกแล้วล่ะ Revitalizing Supreme นะคะ ตัวนี้ นี่ มันเป็น moisturizer อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเงี้ยเนื้อครีมของมันนะ แล้วก็ เอามาสักข้อนิ้วเล็กๆนะคะ แล้วก็ warm warm แล้วก็ทาในช่วงเช้านะคะ ในช่วงเช้า แต่ถ้าเป็น เอาในช่วงเช้าก่อน พอแป้งทาครีมตัวนั้นเสร็จ แป้งก็จะลงตัวเซรั่มตัวสุดท้ายก็คือนี่เลย Sulwhasoo นะคะ Luminature Essential Finisher นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเซรั่มตัวแรก ที่เป็นตัวปิดจบนะคะ เพราะว่าเนื้อของเซรั่มเนี่ย มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ย รู้สึกว่ามันวาว รู้สึกเหมือนคนสุขภาพผิวดีอะนะ พอลงตัวนี้เสร็จนะ ทาครีมกันแดดอะที่ ที่มันไม่ เป็นตัวบางๆเนี่ยมันก็จะยังยังคงสภาพของความวาวของหน้าเราอยู่นะคะ ตัวนี้แป้งก็รู้สึกปลื้มมากเลย แต่ในตอนกลาง เอ่อเราสลับไปตอนคืนนะ ถ้าตอนกลางคืนนะแป้งจะใช้อันนี้ Estee Lauder Advanced Night Repair นี่ ดีมากเลย อธิบายมันไม่ถูกเลยอะมันทำให้หน้าเรานิ่ม หน้าเราแบบ ดูดีอะใช้มาดูดิ จะหมดขวดแล้ว แต่เท่านั้นไม่พอตอนกลางคืนแป้งต้องมีมอยเจอร์อีกนะคะ แป้งใช้คอลลาเจน Moistful Cream ของ Etude House นะคะ ตัวนี้ก็ ดังในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ความว่ามีความเข้มข้นอะดูเนื้อผลิตภัณฑ์สิ เขาเข้มข้นนะ แป้งก็โอเคอะถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็จะจบแล้ว แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันของแป้ง ก็จะมีอยู่ อีก หนึ่งอย่างก็คือ ครีมกันแดดเนาะ แป้งใช้ของนี่ Biore ยู วี Aqua Rich นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Essence บางเบามาก อีกตัวนึงที่แป้งใช้ก็ Biore เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น เอ่อ Aqua Rich ที่เป็น Water Mousse Water Base นะคะ เนื้อมันจะต่างจากเอ่อ Essence เมื่อสักครู่นี้นิดหน่อยอะนะ แต่ว่ามันก็ใช้ดีเหมือนกันนะนะคะ อันนี้คือสกินแคร์ที่แป้งใช้นะคะ แต่ เอ่อ ละพอพอพอเราทาครีมพวกนี้ใช่ไหมบางคืนเนี่ย เราก็จะต้องมีพวกมาสก์ที่จะบำรุงหน้านะคะ แป้งก็จะมีของ Snow White Snail White Mask Shot ตัวนี้ เมือกเมือกหอยทากอะนะคะ มาสก์ที่ทำมาจากเมือกหอยทาก ของ Snail White อะนะ แป้งลองใช้แล้วมันก็โอเคนะคะ อืม มันรู้สึกหน้าแบบเด้งดึงดังดีอะ <laughs> บอกไม่ถูกอะ ต้องลองใช้กันดู หลังจากอันนั้น เราก็จะใช้ตัวนี้บ้าง เอส เค ทู มันเทพมากอะ อยากให้ทุกคนลองใช้นะ แป้งใช้ตัว Facial Treatment Mask เลยนะคะ ก็ ตื่นเช้ามาก็รู้สึกหน้ากระจ่างใสอะ แบบบอกไม่ถูกอะ ของมันแพงอะ มันก็ต้องดีอย่างนี้ จะของถูกก็ได้นะ ของถูกตัวนี้เขาก็ว่าดีนะ นี่ My Beauty Diary สีชมพูตัวนี้ก็เป็นสูตร Arbutin Whitening Mask นะคะ ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวของ เอ่อสีเขียวแอปเปิลตัวนั้นนะ ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ย กระชับรูขุมขนเล็กลง เตียวตัวนี้ก็ดีนะ ราคาถูกด้วย สอง แผ่นนะคะ หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยเก้า บาท มีขายตามวัตสันและบูธนะคะ ใครใครที่ทุนน้อยก็ใช้ตัวนี้ได้นะ work เหมือนกันเลย ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะคะ ก็คือสกินแคร์ที่แป้งใช้ในประจำวันนะคะ เออไม่ได้บอกให้ซื้อตามนะ แต่ว่าเพราะว่าแต่ละสภาพผิวของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางคนผิวมันบางคนผิวแห้งเนาะ ยังไงก็ ถือว่าอบอกไว้เป็นไกด์นำทางแล้วกันเนาะ เผื่อใคร สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยละกันนะคะ ถุงแป้งนะคะ กด subscribe ให้แป้งด้วยนะ ต่อไปแป้งก็จะมีรีวิวอื่นๆตามมานะ อาจจะสอนแต่งหน้า ทำผมมานะคะ แต่วันนี้เนี่ย ผมไม่ได้ทำเลย ดูสิ ไม่เป็นไรคราวหน้าเราจะมาสอนจัดแต่งทรงผมแต่งหน้า แล้วก็รีวิวเครื่องสำอางในส่วนของ เอ่อครีมรองพื้นหรืออะไรต่างๆตามมานะคะ ยังไงพบกับแป้งได้ในช่องของแป้งในถุงแป้งนะคะ Subscribe ติดตามแป้งด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย